เดี๋ยวนี้ผมสบายแล้วเพราะแค่เปิดตู้เย็นก็มี
ทุเรียนราคาถูก
ที่มาพร้อม
MRE
ในชาม เดี๋ยวนี้ผมสบายแล้วเพราะแค่เปิดตู้เย็นก็มี
หีแม่งเบ้อเร่อเท่ากับชามกาไก่
มาพร้อมนมในชาม เปิดฝา เติม
องขี้ระเบิด
อาจารย์ตัวเอง
แค่เปิดตู้เย็นก็มี
โอ้โห มันคืออาหารหมานั่นเองนะครับ
ที่มาพร้อมนมในชาม เปิดฝา เติมนม
โอ้ยเดี๋ยวดูคำแรกคำแรกผมคำแรกผม โอ้ดูมันพูนมากท่านผู้ชม หืม ปอกปอก หืม ปาก ได้อยู่ได้อยู่โอ้โหทำไมอร่อยนี่ผมไม่ร้อนที่ผมร้อนผมไม่ได้จะอ้วก
อิ่มอร่อยได้ทันที ช่วยให้ผมมีเวลา
เงียน ขี้เยส
ได้อีกเยอะเลย